เนื่องจากว่าน้องเนี่ยไปฟังกลุ่มอื่นๆมานะคะ เข้ากลุ่มเยอะ <laughs> ไปฟังครูคนนู้นคนนี้พูดนะคะ ก็เกิดความสับสน <laughs> ก็เลยกลับมาถามครู Sonya ว่าทำได้ไหม <laughs> ทำได้ จะฟังบทสวดมนต์ของศาสนาไหนก็ฟังได้เลย บทสวดมนต์นี่ดีนะคะ บทสวดมนต์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ ปรับคลื่นความถี่ของเราเนี่ยให้เป็นจิตละมุนได้ ยกระดับจิตวิญญาณการสั่นสะเทือนของเราเนี่ย กับคลื่นความถี่ให้สั่นสะเทือนอยู่ในเวลสูงได้เลยนะคะ การฟังบทสวดมนต์เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ครู Sonya ก็ฟัง บางทีครู Sonya ก็ฟังบทของพระแม่ลักษมี บางทีก็เจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ย ให้สังเกตว่าบทสวดอะไรก็ตามที่เราฟังแล้วจิตเราดี เรารู้สึกว่าดีมีความสุขจังเลยที่ได้ฟัง เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเราฟังแล้วเราจิตเราสงบอย่างเงี้ยค่ะ ให้ฟังอันนั้นแหละ ฟังไปเลยนะคะ มันก็ช่วยได้หลายอย่าง บางทีครูก็ฟังแค่เสียงน้ำเฉยๆครู Sonya ชอบฟังเสียงน้ำนะคะ น้ำไหลอย่างเงี้ย จิตเราจะเบา เราจะนิ่งนะคะทำให้เราเข้าสู่คลื่นอัลฟาได้อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยครูก็ชอบนะคะแต่ถ้าฟังบทสวดหรือเราอยากสวดมนต์ก็สวดไปเลยค่ะ การสวดมนต์เนี่ยดี เหมือนที่บอกแล้วว่าการที่เราพูดแต่เรื่องดีๆ สวดบทสวดดีๆ ฟังบทสวดดีๆ คลื่นอารมณ์เราเนี่ยจะอยู่ ในคลื่นอารมณ์ที่เป็นบวกๆ ก็จะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ย จำแต่สิ่งดีๆเข้าไป รับการสั่นสะเทือนแต่สิ่งดีๆเข้าไป แม้แต่น้ำในร่างกายของเราเนี่ยก็จะจดจำแต่สิ่งดีๆเข้าไป สิ่งเหล่านี้แหละที่จะทำให้เราเนี่ย ได้ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา และร่างกายของเราก็จะทำงานได้ดีด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองดู การทดลองเรื่องน้ำกับคำพูดของดร.มาซารุอิโมโตะนะคะ ที่เป็นดร.ชาวญี่ปุ่นที่ทดลองเรื่องของผลึกน้ำนะคะ ไป search แล้วก็หาฟังเลย ไปดูเลย การสวดมนต์เนี่ยดี และการพูดดีๆเนี่ยดี ทำให้ ร่างกายของเราก็ดีด้วย สิ่งต่างๆที่ เซลล์ต่างๆ น้ำ แม้แต่ในเลือดของเราเนี่ยก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะคุณ Sonya เคยพูดเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เรื่องของ ทำไม พระโลหิตธาตุ เกิดขึ้นได้ยังไง พระโลหิตธาตุ ก็มี ความเป็นไปได้ที่เกิดจากตรงนี้เลย เนื่องจากว่าในเลือดของเราเนี่ย มีน้ำอยู่ถึง 80% นะคะ ร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำ 70% และ 80% ของน้ำน่ะ ไปอยู่ในเลือดนะคะทำให้เวลาที่ พระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบลดละสละวางทำกิจของสงฆ์ สวดมนต์นั่งสมาธิและจิตท่านเบาแล้วก็สวดมนต์ทุกวันทำแต่ภารกิจสงฆ์เนี้ยค่ะจิตท่านสะอาดเนี้ย ทำให้การสั่นสะเทือนของท่านเนี่ยสูงนะคะแล้วก็ขึ้นความถี่สูงเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละ ทำให้ สามารถที่จะเกิด พระโลหิตธาตุเนี่ย เป็นผลึกได้เนี่ยที่เขาเรียกว่าพระโลหิตธาตุใช่ไหมคะก็คือเลือดเป็นผลึก เราไปศึกษาดูสนุกมากเรื่องนี้นะคะก็มีอะไรก็ถามครู Sonya ได้นะคะอันนี้ก็คงจะ ครู Sonya ก็คง อธิบายให้ฟังเบื้องต้นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะถามเชิงลึกอะไรเงี้ยก็สามารถถามได้เลยนะคะ feel free นะคะรู้สึกสบายๆแล้วก็ถามครูได้เลยนะคะ